สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาส่องความคิดเห็นของแฟนบอลซัปโปโรที่ได้พูดถึงทางด้านของกวินทร์ธรรมสัจจานันท์ที่อาจจะต้องย้ายออกจากทีมหลังเจลีกจบฤดูกาล สองพันยี่สิบ โดยกวินเองได้รับโอกาสลงสนามในฐานะตัวจริงฟุตบอลถ้วยลูวานคัพ สอง นัด กับทีมสำรองอีก หนึ่ง นัด รวมแล้วก็ได้โอกาสลงสนามเพียงแค่ สาม นัดเท่านั้นนะครับ ซึ่งยังไม่มีโอกาสลงเล่นในเจลีกเลยสักนัดเดียวขณะที่สัญญายืมตัวของกวินกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรจะหมดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวก็อาจจะต้องย้ายกลับมาเล่นไทยลีกหลังจบฤดูกาล และแฟนซัปโปโรจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับกวินยังไงบ้าง วันนี้แอดจะนำมาให้ชมกันนะครับ ต้องบอกว่าความคิดเห็นส่วนใหญ่นี่เห็นใจกวินนะครับ ที่ไม่ค่อยมีโอกาสลงเล่นมากเท่าไหร่ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ คอมเมนต์ที่หนึ่งนะครับ ฉันเข้าใจความรู้สึกของคนไทย แต่กวินก็ยังต้องคว้าโอกาสด้วยตัวเอง ถ้าคุณย้ายไปอยู่เมืองไทยชนะอาจจะเหงา คอมเมนต์ที่สองนะครับ กวินไม่มีทักษะที่ผู้รักษาประตูสมัยใหม่ต้องการ มันค่อนข้างอันตรายในการเลี้ยงผ่าน และฉันคิดว่ามันจะดีถ้าประหยัด แต่อาจใช้ไม่ได้ใน เจ หนึ่ง ก็คอมเมนต์นี้พูดถึงทักษะการเล่นด้วยเท้าของกวินนะครับ อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผู้รักษาประตูสมัยใหม่ก็อาจจะต้องมีทักษะที่ดีในการใช้เท้านะครับ คอมเมนต์ที่สามครับ คงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของตัวเอง ผู้รักษาประตูเป็นเพียงตำแหน่งเดียว ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะคว้าตำแหน่งแรก คอมเมนต์ที่สี่นะครับ ผู้รักษาประตูต่างประเทศเป็นตำแหน่งที่ยาก เพราะมีความสำคัญที่สุดในประเทศ คอมเมนต์ที่ห้านะครับ มีใครรู้บ้างว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ สั้นจริงๆเลยนะครับ คอมเมนต์นี้ คอมเมนต์ที่หกนะครับ เข้าใจความรู้สึกเลย ยังเร็วเกินไปที่จะยอมแพ้ มีโอกาส ก็คอมเมนต์นี้ก็เป็นกำลังใจให้กับกวินนะครับ คอมเมนต์ที่เจ็ดครับ ถ้าเป็น เจ สอง มีทีมไหนอยากใช้บ้างไหม มาต่อกันที่คอมเมนต์ที่แปดครับ พูดให้ชัดกวินนั้นเก่งกว่าอาวากะ และน้อยกว่านากาโนะ ดังนั้นหากคุณต้องการลงแข่งขัน คุณต้องแข่งกับนากาโนะ ฉันคิดว่ามันค่อนข้างยากเมื่อพูดถึงเรื่องนั้น คอมเมนต์ที่เก้าครับ มันช่วยไม่ได้ ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรับผู้รักษาประตูระดับทรงยุนและแข่งขันกับนากาโนะ คอมเมนต์ที่สิบครับ หากคุณมีเสียง คุณควรย้าย รู้สึกไม่อยากใช้เปโตรวิชเลย คอมเมนต์ที่สิบเอ็ดครับ ไม่ใช่เรื่องดีกับการที่ไม่ได้ลงเล่นเลย คอมเมนต์ที่สิบสองครับ ฉันหวังว่าฉันจะให้โอกาสกับกวินในการแข่งขันเจลีก คอมเมนต์ที่สิบสามครับ มันช่วยไม่ได้ที่จะไม่กลับ แม้ว่าคุณจะอยู่ในปีหน้าก็ตาม คอมเมนต์นี้ก็พูดถึงกวินนะครับ ถ้าไม่ย้ายทีมนี่ก็อาจจะไม่ได้ลงเล่นเหมือนเดิมนะครับ มาต่อกันที่คอมเมนต์ที่สิบสี่เลยนะครับ น่าเสียดาย ฉันคิดว่าจะมีพลังมากกว่านากาโนะ ฉันไม่รู้ว่ามีไว้เพื่ออะไร และคอมเมนต์ที่ สิบห้า คอมเมนต์สุดท้ายครับ กวินเขาไม่มีโอกาสลงสนามเลยในเจลีก สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับ คอมเมนต์สุดท้ายนี้จริงๆนะครับกวินนี่ไม่มีโอกาสลงเลยนะครับ คงจะจำได้นะครับเกมนั้นที่ นากาโนะเจ็บนะครับ และก็ กวินเป็นมือสองของทีมแต่ก็ยังไม่ได้ลงนะครับ กลับไปส่งผู้รักษาประตูมือสี่นะครับ ที่ยังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่เลยนะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนบอลซัปโปโรเพียงเท่านั้นนะครับ โดยในส่วนตัวแอดเองนี่ก็อยากจะให้กวินกลับมาเล่นที่ประเทศไทยดีกว่านะครับ เพราะว่าอยู่เจลีกไปนี่ก็ไม่มีโอกาสลงสนามเลยนะครับ กลับมาเล่นที่ไทยลีกน่าจะดีกว่านะครับ กวินเองก็น่าจะมีความมั่นใจและเรียกฟอร์มกลับมาได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สนับสนุนโดย บี เค แปด เว็บเกมออนไลน์ที่ดีที่สุด การันตีโดยโรบินฟานเพอร์ซี่ หากสนใจแอดไลน์ไปที่ เอส บี เค แปด Fast เลยนะครับ